สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากันในเกมมือถือแปลกๆค่ะ ที่ไม่คิดว่าบนโลกนี้นะคะ จะมีใครสร้างเกมแบบนี้มาเลย เห็นแต่ละรูปแล้วนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันพิลึกขนาดไหน เอาเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ เน่ถึงพวกเราจะพิลึกอะแต่พวกเราก็สนุกนะเฟลย มาเริ่มกันที่เกมแรกเลยค่ะ ขอตั้งชื่อว่า ปั่นหูยังไงให้ฟิน เน่เพื่อน เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าพวกเราแอบซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ
นายก็วิตกจริตเกินไปหรือเปล่าอ่ะ พวกเราแอบเนียนจะตาย แถมไอ้เจ้านี่เนี่ยขี้หูเยอะซะด้วย
นั่นสินะ พวกเราก็ชอบความสกปรกอยู่แล้ว วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆเลยค่ะจะเรียกว่าง่ายก็ไม่ง่าย ยากก็ไม่ยากนะคะ คือเราจะปั่นหูผู้ชายคนนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอจุดฟิน ถ้ามีจุดฟินเมื่อไหร่นี่มันจะเป็นลายดอกไม้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้น ต้องมีสีเหลืองแบบเมื่อกี้ด้วย นี่ อันนี้คือสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในรูหูของชายคนนั้น เราต้องคอยหลบหลีก โอ้โห นี่เส้นอะไรเนี่ย เส้นขนครับ นี่ขนอะไรกันล่ะ หยิกหย่อยไฟขัดหม้อเชียว น่าจะเป็นขนจักรแร้แม่นาย เอาละดึงออกมา และแล้วสิ่งที่อยู่ในหูของเขานั่นก็คือ ขี้หูเวอร์ชั่นบิ๊กเบิ้มขนาด 22.7 กรัม โห ใหญ่ขนาดนี้ นี่เขาได้ยินอะไรบ้างไหมเพื่อน มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ช่วยด้วยครับคุณหมอ มีอะไรในหูผมก็ไม่รู้ ผมอยากจะเอามันออกเหลือเกิน ได้เลยค่ะ ไว้ใจฉันได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันหาจุดฟินก่อนค่ะ จุดฟินของคุณน่าจะอยู่แถวแถว เอ้ยนี่ฉันเจอจุดฟินแล้วค่ะ เรียบร้อย เอาละมนุษย์โลก นี่คืออะไรก็ไม่รู้ วงการนาซานี่ต้องตะลึงไปเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในรูหูเขานะคะ ฮึบ ถึงเวลา เอาละดึงออกมา สิ่งที่อยู่ในหูคุณนั่นก็คือ <laughs> นี่คุณคะทำไมเอาน็อตเข้าไปในหูอย่างนั้นล่ะคะ อ๋อ สงสัยครั้งที่แล้วผมซ่อมบ้านแล้วผมลืมนะครับ ได้มา2อย่างแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นอะไร โอ้โห แป๊บเดียวฟินเลย รู้สึกว่าก้อนตัวนี้จะเป็นก้อนกลมๆนะคะ มีเขียวๆปนเล็กน้อย เดี๋ยวทำไมในหูเรานี่มีโครงกระดูกด้วย ผมเป็นจิ้งจกที่ตายแล้ว ตอนนี้หูเหม็นมากเลยครับ ผมเลยตายข้างในหูเขา นี่งั้นเราต้องรีบออกจากที่นี่เร็วที่สุด เอาละปิ๊บวืด โอ้โห รุนแรงมาก มีปลูกดอกไม้ด้วย งึบ และแล้วสิ่งที่เราเจอนั่นก็คือปะการังแถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โอ้เห็นถึงความดึกดำบรรพ์ความหยึกหยักของเขา มาอีกสักก้อนหนึ่งโอ้โห แป๊บเดียวเจอจุดฟิน
คุณหมอครับ ฟินเหมือนเจอดอกซากุระเลยครับ
แน่นอนไม้แคะหูนี่ฉันนำเข้ามาจากอินเดียเลยนะ นี่ปั่นทีได้กินโรตีเลย นี่ต้องหาฟอนต์สีเหลือง มันน่าจะอยู่แถวๆนี้เรียบร้อย เฮ้ยกันมันไว้อย่าให้มันออกไปในขี้หูนายจะทรยศพวกเราเหรอเราอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะไม่ได้หรอกฉันต้องรีบออกไปมาปึ๊บโอ้ยขี้หูตกฉันว่าเราต้องมีมาตรการใหม่แล้วนะเพื่อนมันขนเสบียงพวกเราไปหมดเลย ไหนดูสิมันมีอุปกรณ์อย่างอื่นไหมโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะได้อุปกรณ์อย่างอื่นค่ะ นี่คือเชือกรองเท้า <laughs> นี่แกเอาเชือกรองเท้าขยุกขยุยมาปั่นหูแล้วเนี่ยคุณหมอครับมันจะใช้ได้ผลแล้วครับได้สิ นี่ในเชือกรองเท้ามหัศจรรย์ค่อยๆโอ้ยเชือกรองเท้านี่มันใช้ยากมากเลยค่ะ เนี่ยมันไม่มีจุดฟินเลยเนี่ยทำไงดีอะโอ้ถ้ามันยาก
เอ้ยเจอแล้ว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 
เรียบร้อยเฮ้ยเชือกรองเท้ามันมีความมืดหลงเหลืออยู่ แนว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 โห อันนี้สวยโอ้โหนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยฉันคือผู้พิทักษ์ปกป้องขี้หูงั้นฉันไปก่อนนะฟรึบทะแดนไฟฉายขยายส่วน นี่มันแว่นขยายเนี่ยนะตกลงไปในรูหูโอ้โหหูจะใหญ่ขนาดไหนละเนี่ยเกมแปลกเกมที่สอง กำจัดพยาธิในลำไส้แกซะนี่คือร่างกายของมนุษย์และนี่คือพยาธิตัวตืดหลังจากที่คุณได้กินแซลมอนและปลาดิบคุณจะมีพยาธิตัวตืดอยู่ในร่างกายโอ้โหพวกเราสบายใจเฉิบนี่อะไรล่ะเนี่ยมีสายรุ้งด้วยนะคะสงสัยจะเป็นพยาธิแบบแลนี่จุ้งไปเลยทีนึงนี่ เฮ้ย คุณได้ค้นพบพยาธิตัวใหม่ <laughs> พยาธิตัวกลมโดนจับได้ซะแล้วโอ้ยเห็นเขาบอกว่าเป็นพยาธิตัวกลมนะคะแต่ดูแก้มของเขาสิมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งเชียวแล้วกัดหางตัวเองทำไมเนี่ยไม่มีอะไรกินครับนี่พยาธิถั่วฝักยาวนี่คือไข่พยาธินะคะต้องรีบกำจัดก่อนโอ้โห พวกแกนี่จะเยอะเกินไปหรือเปล่า
Stage clear ดูเหมือนคุณจะเคลียร์พยาธิได้หมดแล้วนะ
ขอเชิญคุณสมรเข้าห้องตรวจค่ะไม่ได้ไม่ได้คุณสมรเนี่ยมาหาหมอแล้วทำไงดี
อย่ากังวลไปเลยพวกเราเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วถ้าสมมติว่าเขาให้พวกเรากินยาถ่ายพยาธิล่ะพวกเราก็ออกไปสิเฮ้อรออะไร นั่นสิเนาะเอาละเรามาเติบโตในตัวของคุณสมรกันเถอะ เฮ้ยหัวหน้า
นี่พวกแกคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ฉันได้ยินว่าคุณสมรเนี่ยกินยาถ่ายพยาธิงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าและเดี๋ยวได้เจอดีกันแน่ พยาธิถั่วฝักยาว พยาธิตัวกลมนี่หมุนวนเลยครับโอ้โหมึนหัวเหมือนกันนะเนี่ยนี่พวกเราแบลไหมครับ
เอ๊ตายไปซะเราต้องกำจัดพยาธิให้ได้25ตัวค่ะ
โอ้ยแป้งถึงบอกว่าเกมแบบนี้มันมีในโลกนี้ด้วยอะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้คุณหมอคะฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นคุณสมรดูเหมือนว่าในตัวของคุณเนี่ยจะมีไข่พยาธิเยอะกว่านั้น และข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย นี่เราเพิ่งอยู่ในร่างกายของคนแค่นั้นเหรอ แสดงว่ามันอาจจะเปิดเป็นร่างกายอื่นๆได้ค่ะ โหสุดยอดเลย และนี่ล่ะ สมุดบันทึกพยาธิเราได้กำจัดพยาธิตัวแบนกับตัวกลมไปแล้วนะคะ ถ้าแป้งทายไม่ผิดนะคะ จุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดซื้อขายไอเทมค่ะ และนี่ดูมียาถ่ายพยาธิจริงๆด้วย มียาถ่ายพยาธิชนิดกระป๋อง แล้วก็มีไข่พยาธิแบบบิ๊กบึ้มนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยเอ้ยมีปีศาจด้วยอะอุตะ นี่มันอะไรกันเนี่ย พยาธิชนิดใหม่ค่ะ โอ้ยสวยจังเลยนะน้องสาว มาเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ ไม่เอาหรอกจ้ะ พยาธิตัวกลมเนี่ยฉันไม่สนเลย นี่แน่แบนเลย กำจัดมัน
เออเออ
โอ้ย
เออจะว่าหัว
สวัสดีครับ ผมคือพยาธิพ่อลูกคู่ชื่นคู่ชม อีมากๆเลยค่ะ เจ้าพยาธิตัวนี้นะคะมีสองหัวซะด้วย เรามีไอเทมด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยาถ่ายพยาธิหรือเปล่านะคะ งั้นใส่ลงไปเลย เอาละกดที่ฉัน แล้วดูหน้าปุ่มกด
ทำเป็นเข้มนะปึ้ม
โอ้โหพยาธิระเบิดระเบ้อหมดเลยค่ะ
Stage clear เฮ้ย
เน่ที่รักคุณแต่งตัวเสร็จหรือยังอะคะ ยังเลยที่รักมีอะไรเหรอ วันนี้ฉันมีปาร์ตี้ที่ลำไส้ใหญ่นะคะ คุณลืมไปแล้วเหรอ
เออลืมจริงๆด้วยนี่นะโอเคเดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย อย่างที่เขาบอกจริงๆด้วยพยาธิหมดโปร ไอเทมนี้น่าจะเพิ่มไข่พยาธิเป็น2 เท่านะคะ เอาละขอใช้หน่อย นี่ปลุกพลังพยาธิในตัวคุณ พยาธิเริ่มค่อยๆออกมาแล้วค่ะ
นี่คุณได้รับพยาธิตัวกลมที่มีพลังร้ายแรงสูงสุดพยาธิชนิดนี้จะทำให้คุณปวดท้องอย่างแรงกล้าปอลอฉันแปลมั่ว
และเกมแปลเกมสุดท้ายของวันนี้นี่ก็คือ เลี้ยงฟอสซิลกันเถอะ ดูฟอสซิลแต่ละอันดิหน้าตาน่าเกลียดมากๆเลยค่ะ เอาล่ะเจ้านายช่วยเลี้ยงผมหน่อยเถอะครับ นี่คือการวิวัฒนาการของฟอสซิลค่ะ และทำไมฟอสซิลมันหน้าแก่ขนาดนี้ล่ะเนี่ยอ้าวก็ผมอยู่มานานเป็นร้อยๆปีอะไม่งั้นเขาจะเรียกว่าฟอสซิลเหรอฮะงั้นเขาก็เรียกว่าชั้นหินปกติสิครับ เจ้าฟอสซิลนะคะก็ชอบกินแมลงวันหน้าแก่ด้วยค่ะแม่พวกเราไม่ได้หน้าแก่ซะหน่อย
ฮุบ วิวัฒนาการ
ฟอสซิลมีดอกไม้
โอ้ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะน่ารักได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ยขอบคุณครับเจ้านาย
ความน่าเกรงขามหายไปหมดเลยค่ะ เอาล่ะ กินแมลงวันต่อ โอ้แล้วดูท่ากินจวบจวบโอ้ย แล้วดูท่าวิ่งด้วยโอ้โห
ตอนแรกก็เป็นฟอสซิลแบบปกติพอมีแขนมีขาเพราะว่าอยากจะเต้นบัลเล่ต์มั่งสิครับ
เลิกเต้นเลิกเต้น รีบๆกินนะโอ้ยตะกะจริงๆเลยค่ะกินไปนะคะเหรียญก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆค่ะซึ่งเหรียญตรงนี้นะคะเราก็สามารถเอาไปซื้อของได้ด้วย มา ขอเก็บเหรียญหน่อย เฮ้ยทำไมฉันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วล่ะ พ่อแม่พี่น้องหายไปไหนกันหมด พ่อแม่ของแกน่ะเหรอ นี่ไง โอ้พ่อ เอาล่ะ ฉันขอกินพวกนายหมดเลยละกันนะ โอ้โห พวกเรานี่เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟเลยนะเนี่ย โอ้ยกิน ดู ดูมันกิน ไม่เกรงใจหน้าหล่อๆอย่างพวกเราเลย
และแล้วการวิวัฒนาการ ก็เริ่มต้นขึ้น
ยินดีด้วย คุณได้รับฟอสซิลหอยทากดึกดำบรรพ์มีหน้าโลโก้ตรงเปลือกหอยด้วย
โอ้โห
ของแท้หอยทากต้องมีสองหน้าเท่านั้น นี่อยากจะเอาไปทำน้ำปลาตาหอยแครงจริงๆ
ดู reaction ของการเดินของเขาสิคะ ดูร่าเริงผิดปกติ
ตอนแรกมีแขนมีขา ตอนนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร เท่จ้าบอย่าบอกใครเลยงานนี้โหเอ้ยหอยทากนั่นทำไมมันหลงตัวเองจังเลยอะเพื่อน ฉันว่าเราลุมกินมันได้นะ นี่แกคิดจะกินฉันเหรอ
โอ้ ดูสิ มันมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ไอ้เจ้าหอยทากเนี่ยนะคะ ลิ้นมันตวัดยาวมากๆเลย
ฉันว่าเกมนี้มันขี้โกงจังเลยอ่ะ พวกเรามุดเข้าไปหลบในไม้ก็ไม่ได้ ไอ้เจ้าหอยทากนั่นกินพวกเราไปทั้งตระกูลแล้วมั้งเนี่ย
นี่เหลืออีกประมาณ 15 นะคะ ก็จะถึง 500 แล้วค่ะ ครั้งนี้เราได้เห็นวิวัฒนาการอีกอันหนึ่งแล้ว
เอาละว้าว กลายเป็น สิงโตสีนมฟอสซิล
ใช่สิงโตหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิ มีหนามข้างบนนะคะ มีหางเหมือนเป็นวัวด้วย แล้วก็มีฟันคล้ายๆกับสิงโตค่ะ
ติดเลทนิดนึงตรงมีนมนี่แหละ
เฮ้ย เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า จะบอกว่าเกมนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็มีพัฒนาหลายร่างเลยค่ะ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นจิ้งจก นก แล้วก็ตัวอ้วนๆนะคะ มีหนอนด้วย แล้วก็มีพวกปลาหมึกอะไรต่างๆค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปหาโหลดดูค่ะ น่าจะชื่อว่าฟอสซิลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่พี่แป้งต้องไปแล้วค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีเกมอะไรแปลกๆอีกนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมา review ให้ดูแล้วกันจ้ะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย
ง่าแล้วเจอกันนะ โอ้ยฟอสซิลมันน่ากลัวเหลือเกินงาว
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ